สวัสดีครับผม วันนี้ได้มีด เรียกว่าอะไรนะ งานเก่าสะสมนะครับดูก่อนนะ ด้ามเขากวาง นะครับ เก่าเก็บนะ เขาบอกว่าเป็นมีดของโกเนี้ยว สล่าบุญตันนะครับผม เหล็ก K990 เหล็กเยอรมัน นะครับ สภาพเก่าเก็บนอน เขาเรียกว่าอะไรนะ นอนตู้นะ เจ้าของบอกนอนตู้อย่างเดียว ไม่เคยใช้เลยนะครับ แกบอกว่าตอนได้มาใหม่ๆโกนขนนะแข้งเข้าเลยนะ ตอนนี้คือจริงๆผมจับมันก็ยังคมอยู่นะ เดี๋ยวนะ อาจจะแค่สะบัดหนังไม่ต้องถึงขั้นรับคมใหม่ นะครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมดูคมแป๊บนึง ผมเช็คคมแป๊บนึงนะครับผม ก็ยังเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลอง โอเค ไม่ค่อยคมแล้ว ไม่รู้ นะครับ มันก็เหมือนจะพอได้นะ แต่ว่ามันจะมีคราบสนิมเห็นไหม นะครับ อยู่ตาม ปลายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแค่ใช้หนัง ใช้ส่วนที่เป็นหนังตัวนี้ถูอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวลองเช็คคมดูนะครับผม เดี๋ยวผมสต็อปวิดีโอแป๊บนะ สรุปว่ามันไม่คมนะ ต้องรับใหม่นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ผมตั้งที่ 20 องศานะครับ ไม่รู้เห็นแนวคมที่เกิดขึ้นไหมครับผม เดี๋ยวนะ ต้องซูม เนี่ยนะครับ ไม่รู้เห็นไหม โฟกัสมันไม่ได้ โอเคนะ เดี๋ยวผมก็จะรับนะครับ เดี๋ยวผมเทสคมให้เพื่อนๆดูนะ ผมหยุดวิดีโอนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะครับ โอเคนะครับ ผมหยุดวิดีโอเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็คือรับให้แล้วนะครับ แล้วก็ สะบัด ไม่ใช่สะบัด <laughs> ก็เรียกใช้หนังตรงนี้ จบอีกทีนึงนะครับผม ก็ดีขึ้นนะ นี่ผมลองกรีดแล้วนะครับผม จากเมื่อกี้ที่กรีดแทบไม่เข้านะครับ ที่กระดาษยุ่ยๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะหาว่าเป็นเพราะว่าคนกรีดอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> เนี่ยนะครับมันก็ดีขึ้นนะครับผมอาจจะแบบไม่ดีเหมือนกับช่างมาแบบกิ๊บๆนะครับ แต่ว่าก็พยายามทำให้ นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้เอาไปใช้เอาไปเก็บนะครับ โอเคอ่ะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ review มีดต่อนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บ อุปกรณ์พวกนี้ก่อนจะได้ไม่เกะกะนะครับ ผมลองใช้ ไขปลาวาฬกับหนัง เรียกหนังไหมอะหนังนะครับถูให้อีกทีหนึ่งนะ ก็ดีขึ้นอีก step หนึ่งอะนะครับ ผม ก็ถือว่า โอเคนะครับก็เดี๋ยว แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์มา วางเตรียม review นะครับผมตรงนี้มีคราบดำๆนิดนึงเดี๋ยวผมจะลองเช็ดดูก่อนนะครับ โอเคครับมา review ได้นะครับเก็บของเสร็จแล้วแล้วก็ขัดให้ก็คือได้เท่านี้นะคราบเหลืองๆเมื่อกี้ออกไปนิดเดียวบอกตรงออกไปนิดเดียวจริงๆนะครับถ้าอยากจะให้มันขาวจั๊วะต้องเอากระดาษทรายลูบนะแต่ผมไม่ลูบนะครับนี่สัญลักษณ์แกใช่ไหมโกเนี้ยวนะครับน่าจะใช่มั้งนะครับ กอไก่สระโอ นะครับ สล่าบุญตันนะเห็นเขาว่ากันนะครับผมเป็นงานเก่าเก็บซื้อมานานแล้วนะครับเจ้าของซื้อมาในราคา 4,800 บาทนะครับ มีฝักไม้ด้วยนะครับ เขาเสนอขายนะครับ 4,500 บาท นะครับผม ต่อรองได้อีกนิดหน่อยจริงๆนะครับ เขาบอกอย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นมีดเก่าเก็บ นะครับแล้วก็ซื้อมานานแล้วนะครับ จริงๆผมก็ไม่ชำนาญช่างท่านนี้นะแต่ดูงานเฉพาะงานด้ามนะครับผมว่าก็สวยดีนะครับเป็นเขากวางนะครับมีกาด ทางท้าย ดูเก็บจนทองเหลืองลอกนะครับ เห็นไหมนะครับ งานเก่าเก็บนะครับผมให้ดูนะให้ดูสภาพนะครับ แกว่าแกรับต่อมาจากตำรวจอีกทีนึงตำรวจที่ลำปางนะครับผมตำรวจขายแก 4,800 บาทนะครับ พอดีช่วงนี้แกต้องใช้ตังค์นะแกประสบปัญหาเศรษฐกิจนิดหน่อยต้องใช้ตังค์ก็เลยเอามีดของโกเนี้ยวมาลองขายดูแกมีประมาณ3เล่มแกว่าอย่างนั้นนะครับลองเล่มนึงก่อนถ้าขายออกจะส่งมาให้ผมอีกนะครับ เดี๋ยวนะน้ำหนักอ๋อเอาน้ำหนักก่อนจะได้เก็บนะ เฉพาะตัวมีดนะครับ793 กรัมนะครับผม ถ้ารวมซองไปด้วยนะครับ เขาเรียกซองไหมฝักไม้แล้วกันนะครับ 976 กรัมนะครับผม คือผมก็พยายามเช็คราคามีดโกเนี้ยวนะครับ โกเนี้ยวไหมใช่นะครับ 8 นิ้วอ่ะ ผมไปเจอมาถ้าเป็นด้ามไม้อ่ะนะครับ มันประมาณ 3,700 อันนี้มัน 10 นิ้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม มันไซส์ใหญ่นะครับ ราคาก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งนะครับ ขนาดด้ามไม้ 8 นิ้วยัง 3,700 เลยนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ ด้ามเขากวาง 10 นิ้ว ใบจากตรงนี้ถึงกาด 10 นิ้ว แต่ถ้าเฉพาะส่วนของคม ประมาณ 9 นิ้วนะครับ เพราะมันมีส่วนตรงนี้ที่ไม่ใช่คมอีกประมาณ 1 นิ้วนะครับผม ส่วนด้ามนะครับ 5 นิ้วนะครับผม โดยรวมก็ 15 นิ้วนั่นแหละนะ 10 บวก 5 นะครับ 15 นิ้วนะครับผม ถ้าสายสะสมหรือว่าคนที่เล่นมีดมานานกว่าผมเนี่ย เห็นแล้วก็คงจะรู้จัก เพราะว่าจริงๆผมโทรไปถามพี่ท่านหนึ่งแหละนะ แกบอกว่าแกจะเอา แต่แกสู้ราคาไม่ไหว บอกอย่างนี้เลยนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะ แกคงคิดว่ามัน แรกผมไม่ได้บอกไงว่ามันกี่นิ้ว มัน 10 นิ้วไงครับ มันใหญ่ ราคามันก็เลยไปขนาดนี้นะครับ ถึงไหนแล้ว อ๋อ ความหนา ความยาวแล้ว ดูความหนา เหล็ก K990 เหล็กเยอรมัน ผมก็ยังไม่มีความรู้เรื่องเหล็กเบอร์นี้นะครับผม บอกอย่างนี้นะ อันนี้ review ถือว่าเป็นการ review ด้วยชื่อเสียงของช่าง อย่างเดียวเลยนะ 7 มิลนะครับ เรื่องกระบวนการผลิตเรื่องอะไรนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับผม เห็นเขาก็แค่ให้เกียรติว่าเป็นเหมือนกับระดับครูนะครับ ช่างทำมีดโบราณนะครับผม สไตล์โบวี่รุ่นเก่านะครับ แบบนี้นะ คนโบราณนะครับ <laughs> คนโบราณหมายถึงว่าช่างอายุเยอะแล้วนะครับ ดูงาน fitting ขนาดเก็บมานานก็ถือว่ายังแน่นหนาดีอยู่นะครับผม มันก็คงจะเก่าจะเสื่อมตามสภาพนะครับผม ด้ามท้ายเนี่ยนะครับผมต้องให้ดูแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะมีคราบสนิมนิดหน่อยนะครับ คนได้ไปก็ แต่เนี้ยตอนนี้ผมลงน้ำยาเป็นน้ำยาป้องกันสนิมให้นะครับ น้ำยาของผมเนี่ยนะ มันจะทำหน้าที่เข้าไปแทนที่ไล่ความชื้นในโลหะนะครับผม ก็จะเก็บได้นานนิดนึงนะครับ ถ้าคนที่ได้ไปแล้วยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม มันจะเป็นฟิล์มบางๆเคลือบเข้าไปในเนื้อเหล็กนะครับผม แต่ว่าเราดูด้วยตามองไม่เห็นหรอก แต่คุณสมบัติของน้ำยามันเป็นแบบนั้นนะ เขาโฆษณานะ ผมถ้าเขาโกหกผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะว่า <laughs> ผมพูดตามที่เขาโฆษณาไว้ในที่เขาขายนะครับ แกลลอนละ 900 กว่าบาทนะครับผม กี่ลิตรผมไม่แน่ใจ แกลลอนไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ซื้อมาทามีดให้เพื่อนๆนะ โอเคอ่ะ โกเนี้ยวนะครับ 4,500 บาทนะครับผมรวมส่งแล้วนะผมไม่ได้บวกเพิ่มเลยรับมีดให้ด้วยทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ ก็บอกเขาผมขอแค่ค่าส่งกับค่าน้ำมัน100 บาทนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็จ่าย 4,500 นี่แหละเดี๋ยวผมไปหักให้เขา 4,400 เป็นค่าส่งกับค่าน้ำมันรถผมค่ารับค่าทำความสะอาดผมก็ไม่ได้คิดนะครับ คือมันออกมีดออกไปจากผมแล้วผมส่งไปทื่อๆเนี่ยขี้เกียจมีประเด็นนะครับ เราก็เลยรับทำความสะอาดให้เลยนะครับผม ก็ จริงๆผมจะพยายามจะให้ดูให้เห็นให้หมดนะที่ผม ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้ของช่างท่านนี้ เมื่อกี้ก่อนจะ review ก็แค่หาข้อมูลว่าเอ้ยเขาขายกันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็เจอตามที่บอกครับ8นิ้ว 3,700 นะครับผม เป็นด้ามไม้ด้วยซ้ำนะครับผม อันนี้10นิ้วนะครับผม 4,500 นะครับจริงๆก็ได้มา 4,800 นะแกลดให้นิดนึง นะครับ ลองด้วยน่าจะ G10 นะครับ ตรงนี้อะไรไม่รู้ดำๆนะครับข้อมูลน้อยนะเจ้าของก็บอกได้มานานแล้ว ได้มาอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะ มีสัญลักษณ์นะครับ น่าจะเป็นตาของแกนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ